ผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับรายการ Good HQ นะครับ หลังจากที่หายกันไปนานเลยก็ ไม่ต้องหายไปนานแล้วฮะ โหลดล่วงหน้า ไม่เป็นไรครับพี่ ไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Gaming Gear นะฮะ อันนี้คีย์บอร์ด Ogre เหมือนกันนะฮะ อันนี้ Ogre เป็นแบบ S12 อะไรไม่รู้ฮะช่างแม่งนะฮะแต่อันนี้ผมจะมารีวิวรุ่นใหม่นะฮะ นี่ Ogre S16 นี่ครับ เพิ่ง unlock ออกมาเอง Ogre S16 นี่เปลี่ยนสีได้ด้วย นี่ดูครับนี่ นี่ครับ สามารถหรี่ไฟได้ด้วย นี่นี่ นี่ เพิ่มเสียง นี่ เพิ่มไฟ เท่นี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 ่ดูนี่ดูนี่ นี่เปลี่ยนสี นี่นี่นี่ สีแดงครับ สีแดง แต่ไม่เข้ากันเลยครับ เมาส์ผมใช้ Razer ครับแดนเดอร์เนี่ยราคาอยู่ที่2,600ครับ ราคาคีย์บอร์ดนี้อยู่ที่690ส่วนราคานี้ครับสำหรับ gaming gear งบน้อยนะครับ ผมขอแนะนำที่อยู่ที่790 บาทนะครับผม ราคาถูกมากครับ ใช้ได้เลยทีเดียวอ่ะเฮ้อนี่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  ทำอะไรให้ดู อ้าวก็ดูไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย นี่ครับก็เสียบสายทดลองเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะถอดปลั๊กออกหมดให้หมดออกให้หมดเลยนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม